เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ เอาได้ยังไงงานนี้ธชตวัน-ชญาวัตนะฮะได้เผยหลังทรูเก็บ สาม แต้มเต็มล่าสุดในครั้งนี้โดยกันที่โค้ชธชตวัน-ชญาวัตกุนซือทรูแบงค็อกได้เผยหลังนำลูกทีมเปิดรังแซงชนะราชบุรี เอฟ ซี ไป สามต่อหนึ่ง ในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ เก้า เมื่อคืนที่ผ่านมายอมรับว่าเป็นเกมที่อึดอัดใจและก็ยากลำบากอีกเกมพร้อมชมลูกทีมมีจิตใจที่แข็งแกร่งในครั้งนี้นะโดยผลจากเกมดังกล่าวทำให้ทางทัพแข้งเทพยังไม่แพ้ใครเป็น สิบเอ็ด เกมติดต่อกันรวมทุกรายการชนะมา สิบ เสมอ หนึ่ง ส่วนอันดับในลีกล่าสุดแข่งไปแล้ว เจ็ด นัดชนะไป หก เสมอ หนึ่ง แพ้ไป ศูนย์ มีทั้งหมด สิบเก้า แต้มขึ้นมารั้งอันดับ สอง ของตารางคะแนนโดยมีแต้มเท่ากับทางการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมจ่าฝูงที่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัด แต่ว่าผลต่างประตูได้เสียยังเป็นรองนะหลังเกมโค้ชแบนเปิดเผยนะว่าเป็นเกมที่น่าตื่นตาตื่นใจต้องลุ้นไปลุ้นมาและเป็นเกมที่อึดอัดใจพอสมควรกับการเริ่มต้นเกมที่ไม่ดีหลายทีมเข้าก็ทำกันบ้านมาดีครึ่งแรกเราเนี่ยแท็กติกเกมแดนกลางของเรายังไม่ balance สักเท่าไหร่นักพอเราเสียบอลแล้วก็โดนทีมคู่แข่งเลี้ยงจี้เข้ามาและมีพื้นที่ทำให้เรานั้นเสียประตูไปก่อนแต่ก็ไม่ได้โทษน้องๆในครั้งนี้หรอกนะครึ่งหลังพอเราปรับ balance แดนกลางก็ดีขึ้นก่อนที่เราจะมาได้ประตูในช่วงท้ายเกมในครึ่งหลังซึ่งก็ต้องยอชมไม้ปฏิวัติคำไหมที่ช่วยเซฟไม่ให้เราเสียลูกที่สองเพราะถ้าเราเสียลูกที่สองเราจะกลับมายากอย่างแน่นอนและก็ต้องชมน้องๆทุกคนที่กลับมาแซงชนะได้ในเกมเกมนี้โดยซีซั่นนี้เรามีบอลถ้วยทั้งลีกคัพ เอฟ เอ คัพ และก็ เอ ซี แอล เราได้ปรึกษากันกับทีมงานสตาฟถึงเรื่องเตรียมความพร้อมในตัวของผู้เล่นแท็กติกและการเลือกนักเตะที่พร้อมและสมบูรณ์แบบที่สุดในแต่ละเกมไม่ใช่ว่าเรานั้น rotation นักเตะอย่างเดียวแต่เราก็ต้องการผลการแข่งขันที่ดีอีกด้วยโดยผู้สื่อข่าวถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ทรูแบงค็อกนั้นสามารถรักษาผลงานได้อย่างสม่ำเสมอในช่วงซีซั่นนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าเป็นเพราะว่าความมั่นใจที่นักเตะมีตั้งแต่แรกนะฮะในการเตรียม pre-season จากนั้นเราก็มาคว้าแชมป์ไดกินทำให้ทีมมีความมั่นใจทั้งวิธีการและก็ผลการแข่งขันที่ได้แต่ก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าผมคนเดียวแต่เกิดจากทุกคนที่เล่นด้วยกันซ้อมด้วยกันโดยวิธีการเดิมๆซ้ำๆไม่ว่าตอนนั้นจะแข่งขันเจอทีมไหนนักเตะก็ฝังอยู่ในหัวของเราและเล่นด้วยความ character นี้สร้างความมั่นใจและก็สภาพจิตใจที่แข็งแกร่งในทุกเกมโค้ชแบนคนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้าย ทางด้านของทางเจ้าบีชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์กองหน้าที่ลงมายิงประตูที่สามให้กับทางทีมได้เปิดเผยนะว่าเกมนี้เป็นเกมที่อึดอัดใจพอสมควรครับแต่เราเองก็มีความอดทนเป็นอย่างมากนะครับเป็นเกมที่ยากแต่ก็ดีใจที่ผมมีส่วนในการยิงประตูช่วยทีมเก็บสามแต้มในเกมเกมนี้ฝากแฟนบอลบียูพวกเราจะทำแต้มเต็มที่ในทุกๆเกมฝากแฟนบอลช่วยเป็นกำลังใจในครั้งนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันของทางทรูแบงค็อกจะออกไปเยือนนครศรียูไนเต็ดในศึกช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสาม รอบหกสี่ทีมสุดท้ายวันพุธที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สนามกีฬาจังหวัดนครราชธรรมศรีธรรมราชนะฮะถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play True Vision Now และก็ทีวีบอดแบนกิก้าทีวีในขณะนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงโค้ชก้างเปิดใจหมดเปลือกสาเหตุที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติจีนไม่ได้นะโดยการนี้สำหรับทางนฤพลแก่นสนหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม บี นัดที่สองสำหรับทางชบาแก้วพ่ายต่อจีนในเกมที่สองไปศูนย์ต่อสามวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมชาติจีนด้วยนะครับที่ทำให้เด็กของเรานั้นมีโอกาสได้เล่นเกมที่มีคุณภาพระดับสูงตอนนี้เราเรื่องของเกมเรายังเป็นรองอยู่แต่ว่าเรานั้นพยายามทำให้เด็กๆของเรานั้นรู้ในเรื่องของความเข้มข้นในการเล่นและเราเองก็พยายามจะสร้างขึ้นมาเราพยายามทำให้เขาภาคภูมิใจเป็นนักสู้ให้เกียรติซึ่งกันและกันทำงานอย่างหนักบวกกับทำงานร่วมกันในทีมเกมที่แล้วเนี่ยเป็นเกมแรกเป็นจังหวะเกมที่เราเสียประตูง่ายเราไม่คิดว่าจะเสียเยอะขนาดนั้นโดยความที่ยังเป็นเด็กเราเองก็พยายามจะปรับปรุงแก้ไขและพยายามจะสร้างรูปแบบที่เราตั้งเอาไว้เรื่องของผลเกมก็อยู่ที่ตัวเราพอจบเกมเราก็ต้องมาว่ากันอีกครั้งว่าเป็นยังไงโปรแกรมมาต่อไปของชบาแก้วในการแข่งขันฟุตบอลหญิงโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ป บี นัดที่สามพบกับทางเกาหลีเหนือณเซียเหมินเอเกรตสเตเดียมในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play ในครั้งนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับเอาเรื่องยังไงลุงเนวินได้โพสต์ข้อความหลังบุรีรัมย์พ่ายคาลังปราสาทสายฟ้าห้านัดไม่ชนะใครเลยนะโดยบุรีรัมย์นะฮะพลาดสามแต้มสำคัญในบ้านหลังทำได้เพียงแค่เสมอกับ บี จี ปทุมไปศูนย์ต่อศูนย์โดยเกมนี้เจ้าถิ่นบุรีรัมย์นั้นมีโอกาสในการลุ้นจบสกอร์ยิงตรงกรอบเพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นส่งผลให้บุรีรัมย์ห้านัดหลังสุดเนี่ยไม่สามารถจะเอาชนะใครได้เลยแพ้ไปสองเสมอไปสามนะโดยเพจลุงเนวินได้โพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ของทีมโดยเขาระบุเลยนะว่าทำเต็มที่แล้วต้องมุ่งมั่นกันต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจในครั้งนี้นะนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องสู้กันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้กันนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอบานกันครับ วนจับมือกับทางโลมาอาหารการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่พัทยานะ โดยวนยูไนเต็ดจับมือกับทางพัทยายูไนเต็ดทีมในศึกทีสองจัดกิจกรรมฝึกทักษะฟุตบอลให้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดพัทยาโดยในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมบริษัทโบนเอเนจีแวร์จำกัดร่วมกับสโมสรพัทยายูไนเต็ดจัดกิจกรรมให้กับเยาวชนในพื้นที่เมืองพัทยาและอำเภอบางละมุงในจำนวนกว่า สามร้อย คนเข้าฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลภายใต้ชื่องานโบนยูไนเต็ดพัทยายูไนเต็ดครั้งที่สองณสนามเทศบาลเมืองหนองปรือ โดยการนี้นะผมทางด้านมีนายวินัยอินทรพิทักษ์นายกรัฐมนตรีเทศบาลเมืองหนองปรือเป็นท่านประธานในพิธีเปิดโครงการดังกล่าวซึ่งทางด้านของคุณกรพลมีวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทโบลเอเนจีแวร์จำกัดเปิดเผยเลยนะว่าทางโบลเนี่ยต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเจริญเติบโตคู่กันไปกับเยาวชนของไทยซึ่งถือเป็นการพัฒนาและก็ยกระดับกีฬาของชาติในระยะยาวเพื่อจะพัฒนาทักษะขั้นพื้นฐานกับโค้ชนำทัพมาโดยโค้ชกรัมธีระเวคินศรีหวงศ์และนักเตะมืออาชีพจากสโมสรพัทยายูไนเต็ดรวมถึงกิจกรรมพร้อมของรางวัล สุดล้ำนะฮะ limited ของทางโวลในครั้งนี้ถ้าผมใครมีลูกมีหลานนะผมก็สามารถที่จะลงมาร่วมสนุกกันได้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทิฟฟานี่ชี้ชบาแก้วต้องสร้างความมั่นใจเพื่อจะรีดฟอร์มที่ดีออกมาในครั้งนี้ให้จงได้นะโดยงานนี้ทางด้านของผู้รักษาประตูชบาแก้วนะฮะเปิดใจหลังเกมที่แพ้กับทางทีมชาติจีนในเกมนัดที่สองของศึกโอลิมปิกเกมโดยงานนี้ทิฟฟานี่ดารุณีสอนเผ่ามือกาวนะฮะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้เผยหลังเกมที่พ่ายกับทางทีมชาติจีนไปศูนย์ต่อสามฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม บี นัดที่สองโดยการนี้ทางทิฟฟานี่นะครับผมดารุณีสอนเผ่าได้เปิดใจหลังเกมนะว่าคิดว่าเรื่องนี้สำคัญต่อสภาพจิตใจเราพยายามจะเอาข้อผิดพลาดจากเกมก่อนมาพัฒนาในเกมนี้ก็พยายามทำเต็มที่ทีมชุดนี้ยังอายุน้อยหลายคนก็เอาเลยอาจจะมีอาการประหม่าบ้างในบางเกมแรกแต่เกมที่สองเราก็ปรับตัวและก็ทำให้ดีขึ้นเรามีความมั่นใจเราพยายามคุยกับตนเองพยายามจะสร้างความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเกมแรกเราขาดความมั่นใจแต่เกมนี้เราลงสนามด้วยความมั่นใจมากขึ้นทุกครั้งเลยนะ สำหรับทางโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้านของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะฮะก็จะทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ป บี นัดที่สามพบเกาหลีเหนือณเซียเหมินเอเกรตสเตเดียมในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ ด่วนเลยนะหลังสร้างประวัติศาสตร์แชมป์โลกสองเทเบิลเทนนิสไทยอันดับพุ่งอันดับโลกพุ่งไปถึงสิบเจ็ดขั้นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้โดยไทยจารึกประวัติศาสตร์ครั้งแรกของโลกเมื่อทางสองเทเบิลเทนนิสไทยนะฮะสุธาสินี เสวตบุตรและก็อรวรรณภาวรัตนังอันดับโลกพุ่งสูงไปถึงสิบเจ็ดขั้นหลังจากสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาหญิงไทยคู่แรกที่คว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์ระดับโลกในครั้งนี้ โดยอันดับโลกล่าสุดของสองเทเบิลเทนนิสไทยพุ่งไปขึ้นไปถึงสิบเจ็ดขั้นนะฮะจากอันดับโลกสามสิบสามของโลกขึ้นมารั้งอันดับที่สิบหกของโลกครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์จากการคว้าแชมป์ดังกล่าวส่งผลให้คู่เทเบิลเทนนิสไทยได้คะแนนสะสมสูงถึงสี่ร้อยคะแนนทำให้มีแต้มสะสมเพิ่มเป็นเจ็ดร้อยหกสิบสี่คะแนนซึ่งก็นับเป็นอันดับโลกหญิงคู่ที่ดีที่สุดของนักกีฬาไทยในหน้าประวัติศาสตร์ในเวลานี้เลยก็ว่าได้นะโอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับต้องยกย่องน้องๆเขานะและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ